กราบสบายดีเด้อพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาทิตย์สว่างจ้าพี่น้อง เนาะว่ามาอัน กำลังไปบ้านคึมพี่น้องไปหาไอ้แขกบ้านไอ้แขกอะไรพี่น้องเอ้ย เนาะ แต่ก็พ้นตกละทางจ้า พ้นตกละทางพี่น้อง แล้วก็เลยแล่นเข้ามาพบอยู่ในเฮือนสองเถ่าเพิ่นแต่ว่าสองเถ่าเพิ่นไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ รีบพ้นอยู่นี่ก่อนพี่น้อง อืมแต่ว่าเพิ่นกำลังสิแกงหน่อไม้อย่างนั้นแหละ เออ แต่ก็ไปไม่ได้เด้อเฮ็ดอะไรซะเนาะ ฝนตกก็รีบพ้นซะก่อนพี่น้องแต่สิไปโอ้ ไม่ไหวแล้วจ้าแข่งฝนไปก็ไม่ไหวจ้า เบิ้งฝนนะพี่น้องจ้าผม เปียกครับไปไปก็ได้ แถมรถพี่น้องโอ้ยขี่รถมาอีเท่าสลาสแลของข่อย <laughs> เทิงเถ่าเทิงบอดสดใสพี่น้อง ตีนหัวอีกจ้ามีแต่อ่านบทสบประกอบหาต้มมึงเอ้ย เทิงเถ่าเทิงบทสดใสอีกดิกันจะแบบคือเจ้าของมัน เนาะ ฝุ่น จ้า ฝนตกนะจ้า ไปไม่ได้ ถ้าพ้น สิตกลิ้นก่อนพี่น้องจากสิไปจ้าเพราะว่าตอนนี้การแรงเสือเกิดไม้ไหวนะตาเนาะ
โอ้โหอยู่ขันไปทางใดกันเนาะ
เมื่อคืนนี่ก็ยังด่า
สวัสดีจ้าสวัสดีนะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง จ้า
นี่ที่เก็บเมื่อวานตื่นๆลงไปเอาเมื่อวานนี่
ในว่านนี่นอนแต่ทุกคนนะ แล้วก็ชอดแจ้งเลย
เมื่อคืนนี่ก็ยังด่าเด็กน้อยสอดแจ้
มันค่ำแล้วก็บ่ได้เฮ็ดมื้อนี้เฮาสิมา
อืม
แต่ก็ย่านบ่
บ่ได้ลูกกินเขาบ่ได้ลูกกินน้ำ
แกะฝักบัวแก่ๆนะจ้
ถ้าเริ่มมากๆก็สิว่า
คันนอน
า
เล่นโทรศัพท์ปั่นบ่เคยเล่น
แต่เว้นนั่นนั่นบ่แม่นบ่ลูก ลูกคนน่ะแต่ละคนน่ะ
ฝักบัวแก่ๆเราจะมาแกะเอาทำของหวานกินกันเด้อจ้า
อืมไอเหี้ยลงไป
นี่กินเลย
อย่าเว้านะไอเหี้ย
ผู้ใดเคยกินนะจ้า
โทรศัพท์
ให้เนี่ยมาซื้อเนี่ย
เจ้าเอาเคียงมานะก็ได้อัด ใส่เคียงเหรอมันยันมันบ่
มันพร้อมปลูกกันนะทุกคน
ทำกะทิกินแซ่บ
ปิว ปิว ขอพัดลมเจ้าได้บ่ มีพัดลมลูก
คุณบ่ได้ฮอด
ได้เนาะพัดลมกับพัดลมมันมัน บ่ทรายบ่ปินหัว
ก็ยังใช้อยู่ คนแรกเปิดการยังเฮ็ดของดีมันจะแซ่บ
มามามาแม่ไปเอาพัดลม ใช่คุณเอาไข่ตัวเด้อ เอาไข่ตัวนี้มันบ่
เป็ดหวานหมักบัวพี่น้องเอ้ยเลือกข้างเลือกกันได้นะจ๊ะ
มาห้อยไปดูกับไฟให้แม่
บ่แม่นบ่แม่นรถเอ้ยแต้วเอ้ยต้อย
ฝนตกก็ฮ้อนเนาะ
ปวดโพอย่างวะ
มาอยู่บ่เฮ้ย
มาแม่น้ำมาต้อยกันไว้ไว้มันจะแล้วไว้ไว้
มาแม่โอ้แล้วหรอบ่ ช่วยกันมา
ลุกมาไว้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 ช่วยกัน
มันจีบอะไรจะตั้งเขาว่าว่านะ
ทาหัวมันเหรอวะ
เสร็จเร็วก็ได้กินเร็ว
ทาหัวมันก็คือเก่าแล้วมันก็ต้องได้เปิด
เป็นอะไร มันใส่เห็ดอะไร
ทาเครื่องเอาลง
เอาเครื่องมา
จับเอาไว้ไว้จับเอาไว้ไว้จิ๊ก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 กว่านั้นนี่
สบายดีเด้อพี่น้อง
อ่า
โปงฝ่าย
เอาปลาเฮนเอา
เห็นหนูเลย
เฮ้ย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 
คิวอย่ามาทางนี้เด้อย่านเหยียบปลั๊กไฟอ้าหัวน่ะอย่าลุกขึ้นเด้อเอาใกล้ออกเด้อ เฮ้ย
อืม
ฮอนอ้าวดี
ฝนตกกะฮ้อน
มันมันเน่าบ่อันนี้
เอาออกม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 า
ยังมันมีน้
น้ำมันเข้า
มาฮอนอ้าวพี่น้อง
ล้มตัวมันดีผัดอยู่บ้านเราออกมา
ฝนตกแล้วก็เดี๋ยวสิเย็นแห้งว่าฮอน
ไอ้บ้าไอ้บ้า
เนาะเอ้าเลยนะ
ต้มแล้วก็ยังกินได้อีกมันจะได้พัดลมเลย
มันกินแห้งอะไรอย่างเหมือนที่
ำได้บ่
เย็นฮอดอยู่บ่
มาใส่เหมือนจะได้ยก
ทั่วเทิงอยู่
มาเออ
เออ
ปินบ่ได้
พอยังชั่ว
อย่างชั่ว
ต้องไปตายให้ที่
คอยยังชั่วโอ้ยผู้นี้มาบักพัดลมนะสิสลบอยู่ดอก เพื่อเพิ่นนะ อันนี้กบมือผู้เลอเมื่อวานเออเมื่อวานผู้ได้ลืมพักกล้อง
ค่อยนี่เร็วมากแล้วพระเจ้า
นั่นน่ะบอก
ก็มากกว่า
เอ๊ะ
เออ
ไปเอิญหาอยู่คิวคิวอยู่ไส
คอยไปใส่
คิวกับตอบไว้อยู่ไส
มันจะเอาลงว่าลงไปผูกบ่
คิว
คอยเมื่อบ้านมาจ้าเอาไก่ไปเพชร ช่วยเติบบอกว่าเดี๋ยว
วางเกือบแปดโมง
เออแม่คอยเมื่อบ้าน
ไปเด้อ
แล้วก็แค้นกับไปเรื่อยๆเขาแล้วก็
แต่ว่าเพื่อสิได้กินนะพี่น้องเลย
เวลา
มามาแกะ
มันอย่างกับสุกแกนี่แหละพี่น้องโอ้ย
เติม
ยกนิดออก
เอาขันหม้อให้หยัง ห้องกูตัวท้องมาเอื้อกันยังมา แน่ข้างหม้อที่ชื่อ
มาเลยเติมน้ำสด
ต้มไว้รอดหน่อยนะ
ฮ่าดีใจนะอยู่
ต้มแต่หอยแล้ว
เออ
โอ้ฉันเฮ็ดบ่ได้เด้เฮ็ดข้างเลย
มันไม่ได้ยากนะเฮ้ยเธอแก้แล้วเจ๊หรอก เอาปากมันฉันโคบออกตก
บักห้ามเปิดท่านบอกเปิด
พอแล้วแก้ว
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
เปิดแล้วนี่ห้าง
โอ้ย
อุ้ย
เต็มๆเลย
ว้าว
อุ้ยใครมีลูกมาหาต้มตัวได้วะ
เนี่ยนะ ชิบะว่าหุ่นได้
มักทั้งต้องเว้าโดย ได้ยินบ่ มักทั้งต้องเว้าว่าโดยโดยแม่ว่าจังซี่ ยินบ่
อุ้ยยังติดแค่แต่เปลือก
ตั้งแล้วมัน
ขันเมาแน่ ว้าวนี่นี่ไอ้พลน่ะอันนั้นบ่พ่ออยู่บ่อน้ำทางน่ะสิ
อันไหน
ไอ้พลกับไอ้ลอก
ห้วยเห็นนั่นแหละ
เห็นย่างมาวางทางวางทางแว่นี่
เราถามอยู่ว่าเด็กหน่อยเด็กหน่อยขี้ดื้ออยู่ไสว่าเราอะ
เว้าบ่ม่วนเจ้าว่ามีบ่จักน้อยเว้าบ่ม่วนบ่บอกแน่เด้อเพิ่นว่า
เด็กหน่อยเว้าบ่ม่วนนั่นเราอะ เออบอกในเด้อข่อยสิเอาข่อยสิมาจับเอาเราอะ เราอะจังซั่นเราถือกระ
เจ้าเอาเนี่ย
แล้วเจ้า
เรา
เราไป
เจ้าว่า
จักแล้วจักเรา
ตอนเอา
แนวใดบา
สิเอาไปเฮ็ด
ห้ำ
ริโอ
หยังเราสิต้อนหำบ่จัก
บาริโอเจ้าว่าบ่มีบ่
ฮะ
เจ้าน่ะว่าบ่มีบ่
มี
เอา
อืม
คนละเรื่องบ่บอกกัน
คนละเรื่อง
บ่ส่งซีกกันจักดี
บ่ส่งซิกกันเลยบ่ได้ดีนะ
กันเลย
หลด
ไงตาเรามาส่งจีบข่อยก่อนก่อนกระจักเมาเรื่องหยังกัน
จักสิบอกว่ามีหรือ
เอาเห็ดเบิ่งดู
เบ้อ
จักสิบอกว่ามีหรือบ่มี
เบ้อ
อีหยังลูก
ก็ว่าบ่มีแล้วเนาะเฮาจักบ่เว้าหยังกันน่ะนะบ่รู้จัก
เออในตู้นะ
เฮาก็ตอบไปก่อนแล้วว่าบ่มี
อันนั้นเห็ดคือเขาเอาดูเจ๊
เอ้ยมี
เออเหรอ
เขาปากแต่เขาคือบริพาน้ำนี่นะ
แค่กากเอาที่บ่
เออนี่แกกามเอาเลยมามาที่พาไปที่พา
ค่ะลูกมันจะง่าย
เออผ้าเอาเสร็จแล้ว
ที่บ่
ไม่เห็ดลองเบิ่งดูเขาคือว่าง่ายเออนี่ปาดนั่นนี่แหละแท้คุยทั้งก้อย
ที่บ่ไหน
ไปมา
ไปมา
ตำฮี
ป้าอ้อย
สบายดีจ้ะ
เออตำรวจตำฮีเออนี่ก็ง่ายอยู่เลยเฮ้ยนี่
สบายดีครับ
เออเด้น่ะเด้นั่น
ขายแล้วผู้ชาย
เออมันตรงยากของเฮาแกะเด้อเฮ้ยมันแก่
เออเอาเฮ็ดคือว่ากันแหละเอาเอาเอาให้มาอัดบ่อัดเอ้ย
เบิ่งลูกเบิ่งลูก เบิ่งซ้ายก่อนลูก
นี่แหละผู้จิ้มก็จิ้ม
บ่มีไรตะงองตะแงงบ่
จ้า เอาลูก นั่ง
ข้างมือตัวเองซะ
แยกออกให้กันให้
มาหมดแล้ว
อันนี้นะบริเฮ็ดขายได้พี่น้องเฮ็ดแซวๆนั่นนี่นะ
กินจ้า
เฮ็ดกินจ้าแต่ขายกับขายอยู่คันอยากซื้อ
ผมไม่ผู้ซื้อ
ผงตัวใดเฮ้ย
คันมีผู้ซื้อ
มันเฮ็ดยากนะ
มันเฮ็ดยากกระทงละสองร้อยห้า
มาที่ไปเอาเงินที่บ้าน
ยากตั้งแต่ผู้ลงไปเอาถ้าบ่มีตุ้ยก็บ่ได้กินจ้า
เออนะ
เอารถ
ปีละ
จ๊ะ
มากบัวนะครับบ่มีตุ้ยๆนะบ่ได้สิ
เทือ
แล้วก็ยากจ้าเอาแล้วก็เสี่ยงชีวิตซะเหลือเกินแต่นต่อ
แตกนะจ้า
อย่าโป้งแนวนั้น
ล่าง ทงสองร้อยห้าสิบเด้อพี่น้อง
อย่าคันกันนะเว้ย ค่าคันแน่
ใกล้เลยมึงไปทางได้
ไปจะเฮ็ดร้านขายก็ยังคนยังบ่หยุดจักเทื่อ
เด้นี่ยากันซีนี่ก่อยให้แล้วบ่กินเด้นี่
อืมไปนะแม่กินยาหยังกับเพิ่นว่านะ
อยากสิ
เพิ่นน่ะว่ายาหยัง
ยาชุง
เออไปนะแม่กินยาสูบนะเนาะเจ้าสิเตี้ย
อืม
เตี้ยคือลุงไซน่ะ
ขนาดนั้นไปส่ง
ใส่มีเตี้ย
เจ้าสิ
ลุงใจบริเตียเด้อพังในลานก็ได้
บ่เตี้ยจะได้ไอ้เต้นอยู่ เตี้ยหากวิญญาณเตะบานนั่นบ่ได้ทันมัน แล่นน่ะจนมน
หมื่นเท่าไรก็ ให้ฮอด
พอเอาผัวมานั่งสินหัดเอิกนุ่มสวดจะโก้อยู่
เอา
เบิ่งแน่ปุ่นแก้มนุ่มนั่น
อัน
อายผัวแน่คนก็นั่งเต็มอยู่
ก้อนไป
มีฮอตแก้ม
ทางเข้าเลย
แก้มนม
นม
เอา
อ่านยักแก้ม
หก
แก้มนม
นุ่ม
สามสิบ
บ่ได้ว่า
เบิ่งแน่แก้มนุ่ม
หัน หันมาเบิ่งกันนะแก้มนมนั่น
แก้มนุ่มกันได้นี่แต่ว่าเฮ้ย
แก้มตอด
ว่าแล้วแก้มนมรสสู
แก้มตอดก็เลยมีนมเลย
เอาว่าจากไหนเธอ
เด็กด้วยวัน
ว่าในตอดเยอะ
มันว่าสิมาจ่าย
ตอดแม่นึงในข้างพี่จังวะ
เออ
ตอนช่วยกับสอนเนาะแตนกันนะ
ตอดทางนี้
มาแล้วจุ่มนั่นนะ
แตนอยู่บ้านพูดว่าแตนในนี่ดอก
เออ
อันนี้บ่เอา
ว่าใน
เอา
มีแต่บอแดงบอก
กินให้ว่อนเลย
อันนี้มันพอกินแล้วเนี่ย
จุ่มนั่นบ่
อืม
เราบริซื้อเลยบ่
เอาอยู่ซีตัวนี้
พอประแคนซื้อเลยนะคะ
มันกินได้มัน
เพิ่ง บ่เราไล่กับเราคุณนกและอันนั้น
แค่กินเลย คือบ่มันไหน
นั่นแบบ
อืมมันก็บ่กิน
บักดำนะรถมันน่ะป้ายนะสามหาหกก็ไปซื้อนะหาหาหกถูกไหมป้ายรถน่ะเทเลออยู่สามหาหกนะไปสามโตนะบ่เอา
อืม
สิรถมาใหม่ยังรถแกมูน่ะมันทันแต่ว่ารถกระท่อมมัน ถ้าไปซื้อสลักหาพุ่นจะแม่นพวงว่ารถเทเลออยู่รักสาม
โอ้โอ้โอ้ขยันหัวจะเด้อคือ
เอาซื้อห้าสิบบาท
อยู่
มันก็หลายเติบอยู่ได้เนาะบัดแกแล้วก็ได้
เอามา เอามาห้อยมาแต่ไสมาโตะ
จักเออก้าวซื้อบ่
ถ้ากันถึกเลขบ่เลขไทยเลย
ฮะอีหยัง
บักดำมันถึง
มาริโอ
ถึกเลขบ่จักมาจ่ายกันจอดจอดอยู่
โดย
เออ
ลูกค้าเรามาจ่ายเลขน้ำข่อย
เออ
ลูกค้าเซ็น บริซื้อขอบริซื้อเลขพ่อบาท
เอาเลยขอยบาลีเลย
เซ็นเป็นเดือนเป็นดาว
กระทือแต่ว่า
อาบางใจส่ง
แล้ว
มันมาเอาใจแล้วผมมาแต่สวรรค์นั่น
อาบางใจส่ง
อันบ่เอานี่
โอ้ยได้กินขนมเลยนะนี่
ยังอยู่สวรรค์พู
ห้องการรถ
จะได้กินขนมน้ำพอเจ้าละ
กูได้ไปรับนั่น
ไพ่ตด
ชงหัวทุนเลย
เว้าดูไพ่ตดใส่เงินเว้าดูคิว
อีแม่
อีเม่
แม่
เขาดีไปสิได้เงินอะไรไปอีแม่
อีเม่
คนหน้าแม่จะได้เงิน
เจ้าคือเจ้าเจ้าคือเว้าดีละคิวไปตดใส่เงินอีเม่ตด อีแม่ตุยบ่ ฮะ
ดาบเอื้อมเรา
เอาเพิ่นโต๊ดให้ไก่ดมเพิ่นว่า บ่บ่อาจมานี่สิโต๊ดให้บ่อาจดมบ่หอมบ่หอมเพิ่นว่า
นี่
คิวว่านะ
ท่านสากแล้วกันจังไปท่านบ่สากไปบ่ได้ซื้ออันนี้ไปน้ำ
เออเก่งเก่งเนาะ ถ้าเขาโรงเรียนก็คือ
ฮอดบ้านก็สากจังโง่มาได้
คือเธอว่าตีตีเดือดบ่อาจมันนะ
อุ้ยหมูแอนคืองามแท้
แม่นบ่
แอนเอาไม่ได้นี่
ทำหาแต่บ่อาจดิบ่อาจดิ
บ่ถ้า
ว่าอาจเพิ่นมาดูสุดบ่
ถ้ามาหาเราดูคู่มือคู่มือน่ะเราสิติดเราสิจำได้
บ่บ่แกงทำไมยังไรอยู่บ่บ่กะ
ลาย
ล้างอยู่เครื่องหมอผู้คน
แบ่งเอาไหมปะเดี๋ยวมาสตา
ไปหาในห้วยใด
ข้างหน้ากับหน้าหนู
ของก็กินครั้งแรกของปีกันยังว่าซี
ใครคือแปลอะไรบักแดงบ่แปลผมสวัสดิ์นั่น
เออ
ไปบอกมันมาไว้ๆเนี่ยอยู่เดี๋ยวกินในย่างมันสิน่าเอามากินต้น
ปะจีปะตกปะเต
ซื้อยังมาบอก
เขาเขาจีปาเต้
นี่ปันจอกปันจี้แก
นั่งอยู่ได้นี่ไผเนี่ยมักเขาจีปาเต้
ยันขี่ไปห้างเขา
กินเบิร์ดเล
เออนี่ให้กิน
เฮาผัดว่า อืมบ่จืดเขาจีเขาจีปาเต้
บ่ถึงจะมา
เรียกว่า
มันบ่คันสิเว้ากันให้ซื่อๆก็บ่เอาอ่ะ
เอามาสิกินนี่
มีกันก่อน
อันนี้เว้าความจริงบ่กินแต่ใด
โอ้ยเขาเฮ็ดใหม่ๆ
ซื้อก็ยังบ่เคยซื้อ
แซ่บทุกอย่าง
ไปกินนะเขากิน
ตัวเขาอันใส่ใหม่ๆเนี่ยมันยืนขาเอาโลด
เลี้ยงปลาแล้วเจ้
ไปเอาจารย์ตอนไปอยู่
บ่เลยลองซื้อเบิ่งในปากซองมันก็แซ่บแซ่บ
ตอนที่ไปอยู่ปากเซ่แต่ก่อนนะย่างกายห่านเขาจีปาเต้น่ะมิมิรู้สึกว่า
แต่คนลาวเขาเฮ็ดกับกินแล้วเขาก็เฮ็ด
สาขาเดียวกันนี่แล้ว
ของ บักแหล่บันที่สว่างอันนี้
อันนี้เขาอบมาใหม่ๆคือเจ้า
เพราะว่า
ที่ผ้ามันจะผ่าเอาโลดนะ
คือว่าอันนั้น
มันกรอบ
อันนั้นน่ะของแม่นี่ของลูกคือว่าในปักซอง
ของบักแหล่บันที่สว่างอันนี้มันเป็นใคร
ก้อนหนึ่งสิบแปดพันดูยาวๆเลยพี่น้อง
ยาวๆไปเลยใส่กับภาคไว้ก่อนแล้วเพื่อมันสิได้แล้ว
มันจะโดนเติบนะ
อืมกินผักมะแงะบ่
อืมสิบเอ็ดสิบสอง
มีผักมะแงะ
ได้พี่น้องเอ๋ยแนวกันเนี่ยซุมแซวแมวเป่ากับสิประมาณนี้เอาว่าสาบะเบิงก้อนสนา อันนี้เราก็จะแกะออกมาจากซี่พี่น้องจ้าเป็นแผนกแผนกไปจ้าพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่แม่นน่ะ
อืมนี่จ้าเฮาก็จะเอาบีมันออกพี่น้องเอาบีมันออกก็สิประมาณนี้จะขึ้นมักอันนั้นแหละเออไปหาเปิดแล้วเออเฮ้ยหลุดเนาะเฮ้ยว้า
ดีบัวนี่เอาไปตากแดดแล้วก็มาชงกินเหมือนชาเลย
พอกันและมีดนะ มีดตัวนั้นคือบ่ล่างนึกว่า
อืมโอ้ยบอมันอะไรอยู่
รุ่นอยากกินในแก้วมือแรกอืมมือแรก
เช็ดกูบ่เฮ้ย
ที่ตั้งไว้แก่ด้วยนะ
ได้พี่น้องเออสุดแต่แมวเป่ากันตายฮะปาร์ตี้นะพี่น้องจ้าจะติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องสบายดีจ้า
จ้า
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า